โอเค ต่อที่คลิป fight ของอันจูกับลูปิน่านะ
ลูปิน่า
โอเค อันจูนี่ค่อนข้าง meta นะ ส่วนลูปิน่าเป็นหน้ากล่องเนาะ หน้าบล็อกของ บี สิบห้า เนาะ อ่ะ เต๋าครับ เริ่มก่อนเริ่มหลัง หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
<laughs> แม่ หก อ่ะโอเคครับ
ห้า
ตอนนี้ผมเริ่มก่อน ฮึบ โอ้ยชะ
โอ้ใช้ได้อยู่เนี่ย
เปลี่ยนสองใบ
ไม่เปลี่ยนเลย
อะไรกัน น่ากลัว อ่ะ เอาเลย
อ่ะก่อนเลย
เข้า turn จั่วครับ โอ้โห ไม่นะ ต้อง ride จริงๆเหรอ ride เป็นเทเล่ครับ จั่วหนึ่ง
เห็นเลย
ผ่าน
เริ่ม turn draw อะไรครับตัวเปิดห้าหาสาม อ่า skill ตัวแรกจั่ว
สามัญ
แล้วก็ quick shield skill ตัวเปิดห้าหาสาม ไม่มี
ไม่มี
อะไรกัน
เปิดไม่เจอนะ
ลงนี่ครับ skill soul blast เปิดห้าหาตัวลูปิน่าไม่ก็ตัว เกียร์สองของมัน
โอเค
ไม่มี
เฮงมาล่ะ โอ้โห ไม่เจอว่ะ สองรอบไม่เจอว่ะ สิบใบว่ะ ไม่เจอว่ะ
อ่ะ สับไปเดี๋ยวก็เช็คได้ตอนนี้แหละ อ่ะหายค่าตัวเป็นแบบไอ้นี่หน่อย
โอ้โห ตีกด
สิบหกครับฮิตมีเทค
โอ้โห เกินไปว่ะ มือมีกี่ใบ
มือมีสี่ใบครับ
สิบหก
ใช่สิบหก
อ่ะ ให้ยี่แปดเลย
โอ้โห แปดพันครับแหวนตี
บอย
ไรเช็คไม่มีทิกเกอร์
โอ้โห ไม่งั้นจะได้ คิวทิกเกอร์พาแวนนะ
ตีไม่เข้าแล้วจบทลัดเลย
เข้า turn draw ride เป็น รีสลอตเต้ครับ skill เปิด top หนึ่งครับ เอาเข้า soul พอครับ จะตีแล้ว
ว่ามา
รีสลอตเต้ครับ ตี vanguard เลย
รับเลย
drive check ครับ ไม่มี trigger ครับ เป็นขวา
damage check ครับเป็นเฟลหรือเปล่า
passive ตี vanguard hit เทครับ
เท่าไหร่
มือเดียว โห
อ่ะ ให้ใบนี้เลย
ผ่าน
เริ่ม turn draw ไลครับช็อกเกอร์ลบฮัท
รีสลอตเต้ขอขอขออนุญาตอ่านไม่นี่
รีสลอเต้
อืมหาไม่เกิน
อืมไม่เกิน
โอเคโอเคโอเค
อ่ะ skill ของรีสอร์เต้เปิด top กองครับ
ปาบ คอได้
เลือกที่จะ
ขึ้นมือเอ้ยเข้าโซเข้าโซหรือคอ
คอไป ตัวใช้ อืม เสียดายแต่ว่าต้องใช้แหละ ตัวนี้ครับโซบัส ออก เปิดห้าหาตัวเกสองไม่ก็ลูปิน่า ได้แล้วตัวหนึ่ง
ได้หนึ่งอ่ะ
เอาขึ้นมือได้แค่ใบเดียว
โอเคโอเค
หาก่อนเผื่อเจอลูปิน่า
ไม่เจอ
โอ้ นี่ขึ้นมา
แต่แต่ขึ้นมือฟรีเนาะไม่ต้องทิ้งมือ
ขึ้นมือฟรีขึ้นมือฟรี
โอเค
มันเสียบาทเลย
โอเค เดี๋ยวโซไป
มาจะตีแล้ว
ว่ามาเลย
สิบหกครับฮิตมีเทค
เอาเลยอันนี้ปล่อยแล้ว
อ่า
ไม่มี trigger อือทีรัวครับ
skill ครับ retire ตัวมัน เมื่อ unit โจมตี hit retire ตัวมันใช่ไหม
อ่าเอาหาตัวเองขึ้นมือก่อนแล้วค่อย retire ถ้าเอาขึ้นค่อย
อ๋อ
retire
นี่ขึ้นมา
โอเค แล้วก็ถ้าเอาขึ้นก็ retire ไป จะแพ้ไปไหนก็ได้แล้วอีกใบหนึ่งก็ไม่ต้องหาปล่อยยืนไว้
อ่ะ retire ตัวนี้ปุ๊บเอาตัวนี้ขึ้นมือ
เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ใน drop แล้ว รออยู่ใน drop แล้ว
รีสอร์เต้สิบแปดโจมตี vanguard
ปล่อยเลย
drive check draw trigger บวกข้างจุนไป
damage check ครับไม่มี trigger ครับอันจูไปละ
สิบหกยี่สิบหก
ปล่อยเลย โหไหลอะไรขนาดนี้ว่าไม่มี trig เลย
จบแล้วแล้ว
เอา turn จัว ride เป็นอันจู force ครับ force one
ยกให้หน่อยดิยกโซได้
ยกทำไมดีกว่า โอเค force one อืม คออควาครับเอา คอหลังนี้ เอานี้ขึ้นมือครับจั่วแล้วก็ทิ้งมือหนึ่ง เทคนี้ใช้ได้เธอละครั้ง
เอาได้
ฟาชิฟขยับนี่ขึ้นไป
โอเค
จะตีแล้วครับ
ว่ามา
สองหมื่นครับฮิเทค
ให้
คลิกชิว
ควิกชิลเลยครับสามหมื่น
อควาตี แวนครับ
บอยเลย heal trigger บวกหมื่นฮิวไม่ได้
สิบสามครับอันจูตี skill บาส
รับเลยครับใบเดียวครับ
ยกนี่ยกนี่ครับแล้วก็ยกสองใบนี้
อ๋อโอเคเข้าเลยเฉยพอดี
มันต้องยกมันต้องยก ได้หนึ่ง force แล้วก็ อาบวกหมื่นนะเป็นสองหมื่นสาม อ่ะ โดดรีสล็อตเต้มา
ตอนนี้พลังเท่าไหร่ละ
สองหมื่นสาม
สองสามใช่ไหม
ข้างนี้ดีกว่า
อ่ะเอาตัวที่ยกขึ้นมาให้เนี่ยแหละการ์ดไป
อ่ะโอเค
skill มัน เมื่อลงช่องการ์ดเอาตัวมันจากใน drop กลับเข้าใต้ deck
เป็นสี่สิบเนาะ
เป็นสี่สิบ
สองได้เข้า
สองได้มา
อ่ะก่อนอื่น skill รีสล็อตเต้ก่อน เมื่อลงนะ
อะไร
เฮ้อ คอ <laughs> เพิ่ม wave เว้ย
เอาเลย
เอาวินได้ first check คิครับ
เอาข้างไหนดิ
นี่ออข้างนี้ไปเลย
โอเค
หาปะล่ะ
ลงไป
หมื่นข้าง
โอ้ยังจะเคลียร์ข้างอีก อ่ะปล่อยปล่อย
สามสิบห้าขอสองหมื่น
อ่ะให้
โหให้ด้วย
skill ครับไปนี้ เก็บตัวมันจากใน drop กลับได้กอง ตัวบวกชิวหมื่นหนึ่ง
ผ่าน ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเอาเลยเลย
เริ่ม turn
โอ้โห
รอ ไปเอ็กซิสครับ
โอ้โห ไม่มี ไม่มีลูบิน่า
ไม่มีรูปีน่า เปิดห้า
ไม่เจอเรียบร้อย เกมนี้ดวงล้วนๆ
ต่อเลย เล่นอะไรได้เนี่ย แล้วก็มายกตัวนี้ให้ด้วยนะ
อ้าวก็ไม่ยกไงตีเคลียร์เอาเลย <laughs> ยกทำไมอ่ะยกเองดิ
สิบแปดแวนไปแล้ว
เอาจริงนะ
เออ
มันจะมันจะมีมีเหลืองนะถ้าถ้ามันเจอคีนะ <laughs> อ่ะ สามสิบสามครับ
โอเค
มิด
ไรเช็ค แหมนี่
โอ้โหแม่งเอ้ยมาอีกแล้ว
ขึ้นมาจากใต้กอง
เราเทินจั่ว นี่ผมจะทำอย่างนี้
มามา
คออควาครับ skill อควาครับยกขึ้นมือ
เออ
เออเป็นชิวแล้วเป็นชิวแล้ว
ได้
แล้วก็จั่วหนึ่งครับทิ้งมือหนึ่ง คอเซตหน้าครับ skill เซตหน้าเปิด top ห้าหาสามครับ สี่ ห้าครับเจอแล้วครับเกรดสามเอาขึ้นมือ สับกอง คอเรนเดนก้าครับอ่าเดี๋ยวทิ้งมือหนึ่งนะเพราะว่า skill ของ อ่า อ่าเซตหน้านะทิ้งเป็นใบนี้ไป แล้วก็คอเป็น ฟานิสกาครับ อิซาเบล่าครับ skill soul blast สอง ชี้สองใบนี้ครับ
โอเค
บวกห้าพันแล้วก็ถ้ามี rear guard ห้าใบครับจั่วหนึ่งใบ ไม่น่าขึ้นมาเลย จะตีแล้ว
ว่ามา
อันนี้เห็น unit ในแถวเดียวกันนะบวกห้าพันทั้งสองตัวก็เป็นบวกหมื่น
โอเคบวกหมื่น
ยี่สิบแปดสามสิบสาม
สามสิบสามเลยเหรอ โอ้โหยืนยืนสิบ
ขอยี่สิบห้าครับดีๆ
ปล่อยเลย ไม่เจอ
เรนเรนก้าตีครับไม่ boost
ฮิตมีเทค
อ่าฮิตมีเทคครับ skill ก่อนเพราะเป็น skill เมื่อโจมตีนะ
โอ้
ทิ้งตัวสองใบครับลุก สามสิบแปดครับจั่วสองใบด้วย
สามแปดปล่อยเลย
เอา drop ขึ้นมือ
โอเค
โอเค boost ตีอีกรอบครับ อายี่สิบเอ็ด
อืม่
ยี่สิบหกสามสิบหกสี่สิบหกครับ
สี่สิบหกกาดใหญ่ได้เนี่ย
hit text ครับ
อือหือปล่อยเลย
โอเคครับ skill hit เอาตัวนี้ขึ้นมือครับ แล้วก็ skill ของฟาเนซ่าครับตัวเองวิ่งเข้า soul
อ่า
แล้วก็เอาเกรดสามใน drop เข้าใต้กองครับจั่วหนึ่งใบ อันจูตีครับ
เท่าไหร่
สิบสามครับ skill counter blast หนึ่ง ยกสี่ใบตัวของตัวเองขึ้นมือครับ บวกอีกหมื่นหนึ่งและได้หนึ่ง force ครับแปะข้าง แล้วก็ยกถ้ายกสี่ใบครับ call หนึ่งใบครับ call เรนเดนกา ยี่สิบสามครับ สองได้
อ่ะ skill ตัวนี้ เหมือนเหมือนเดิม
สี่สิบ ขอสองได้
ขอสองได้
twin drive ครับ first check ครับ draw trigger ขอจั่วก่อน
โอเค ว่ามา
พาวอันจู
อืม
เออ
นั่นแหละเรียบร้อย
เรนเรนก้าตีครับ สี่สิบสามครับ skill ครับเมื่อตีเพราะว่ามันเป็นตัวใหม่แล้วนะ
อ่าฮะ
อ่าทิ้งมือสองใบครับจั่วสองแล้วก็ลุกตัวเอง
อืม อะไร
อืมสี่สิบสาม
สี่สิบห้า
สี่สิบสามอีกรอบหนึ่งครับ
พี จี เฮ้ยเหลือสองใบแล้ว
สองสี่หก แปด สิบสิบสองสิบสี่สิบห้าใบมือ
เริ่ม turn รอ
โอเค
อีกสิบ
จี เอส ซี โอ้โห มือ
อ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วลูปีน่า โอเคสองใบ
อ่ะบายทิ้ง
ไม่ได้ใบเอาออกรอบเกมโอเค
ไม่ได้บายเอาเอาเกม
ต้องบอกว่าอีกฝ่ายดวงซวยนะ
ได้แล้ว ฟอร์ดวัน
<laughs> เราไม่ใช่ดวงดีนะ อีกฝ่ายดวงซวย
โอเค
โอเค
skill โอ้โห ไม่มี อ่ามีนี่อยู่
ลงมา
skill เมื่อลง
โซชาร์จ หนึ่ง
soul charge สองอ่ะ soul charge หนึ่งแต่ถ้า van เป็นลูปีน่าเป็น soul charge สอง
โอเค โอ้ฮิวโอ้แต่ฮิวแม่งอยู่อีกใบหนึ่ง
อ่ะ แล้วก็โซ soul blast ของลูปีน่าสองใบ
โซบาสอง
skill van เปิดเจ็ด
โอ้โหของดีเลย โอ้ยจริงๆนี่สองตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้เลย
สองตัวนี้
ถ้าจะถมบอร์ดก็ ก็คงต้องเป็นรีสล็อตเต้ แต่ถ้ายกใช้เทคล้ออีกรอบหนึ่งก็เอาขวา โอเค เอาแต่รีสล็อตเต้ก็เติมโซได้เนาะ
ใช่
เราก็ลืมเทคไปอ่ะ
อ่ะ
มันใต้กล่องได้สับปะ
อ่ะแต่ก่อนนะครับ แล้วก็ skill ลูปิน่าถ้า call ลงมา ตัวนั้นได้รับ
ฟอร์ด
marker หนึ่งใบ force one skill ของริสลอเต้มาลง ดูใบบน
อือฮึอ่าฮะ
เป็นใบนี้
แล้วก็
call ลงมา ตรงนี้
โอเค
skill ของใบนี้ ถ้าตัวเองยืนอยู่บน marker ลูปิน่าบนช่อง vanguard จะได้ critical เป็นพื้นฐานเป็นสอง
โอเค
มาเสร็จละ ยี่สิบ van ครับ
อืม ยี่สิบเหรอ ยี่สิบ อืม เลือกยากนะ จริงๆ กาดไป ยี่สิบสาม
ยี่สิบ van ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบเอ็ด
พี จี เลย
โอเค skill เมื่อโจมตี blast หนึ่ง ลุกทุกตัวที่อยู่บน marker
ฟอนต์โอเค
ที่เป็น rear guard ออกมา twin drive ครับ first check second check critical trigger
คิดที่คอทิกเกอร์ว้า คานุนเศษนะ
พลัง critical อะไร คาโนมันแรงอยู่แล้ว
อืม
อ่ะ เอานี่เปิดไว้ก่อนเลย สามสิบสอง critical
สี่สิบสาม
ยี่สิบแปดสองเอ้ยยี่สิบแปดคิดเดียว แต่มีแต่แต่มี
ฮิเทค
hit text
ปล่อยเลย
โอเค
ไม่มีทิกเกอร์
แป๊บนึงขอดูในนี้ก่อนว่ามันอยู่ปะ
หนึ่ง สอง ขาดตัว
ไม่ไม่อยู่ โอเคงั้นก็มันมันเก็บจาก drop ได้ปะ
ไม่ได้ เก็บได้จากกองอย่างเดียว หาจากกองปะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่หาได้แค่จากกองและ retire ตัวใหม่
อ่าฮะก็จบ turn
เข้า turn ครับจั่ว ride เป็นอันจู ฟอร์ด <laughs> เล่นข้างเดียวแล้ว
อืม
ยกนี่ขึ้นมือ จั่วหนึ่งใบครับ แล้วก็ทิ้งมือใบหนึ่ง เปิดห้าหาสามครับ
เจอไหม
ไม่เจอ สองใบหมื่น
มามา
ชี้ สองใบนี้เลย
อืม
เอ้ยสองใบนี้เลยข้างนี้มันแรงอยู่แล้ว โอเคโซบาร์ก่อน จากนั้น skill ครับเห็นอาเรียครบห้าใบจั่วหนึ่ง โอเคจะตีแล้ว
มามา
บูตี
ใช่แหละ
ห้าสิบสามหกสิบเอ็ด ฮิตเทค
ไปเลย เดี๋ยวเมทเช็คตาย
เรียบร้อย รอบนี้ฝั่งที่ชนะเป็นอันจูเนาะสำหรับ อี บี สิบห้า ในรอบนี้นะ แล้วก็
โอ้ย
ลูบิน่าเนี่ยเป็น clan ที่อ่าเน้นการปั๊ม force เนาะส่วนอันจูนี่จริงๆเป็นเรียกว่าไงดี มันอ่า meta เนาะจริงๆใส่ได้ทุก deck มีอันจูเหมือนมีการ์ดทุกใบใน deck เนาะ
ใช่
อ่าประมาณนั้น
เลือกเลือกมาเลยหนึ่งใบขอลงเดียว
อ่าสำหรับความคิดเห็นสำหรับอ่าเงือก อี วี สิบห้า ในบล็อกเนี้ย คือ เริ่มก่อนได้เปรียบ เพราะว่ามันสามารถตั้งบอร์ดตั้งอะไรได้ก่อนนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้ครับบ๊ายบุย